สวัสดีค่ะ Shark
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เก๋และคิดดีจาก Soap aholic นะคะ Soap aholic นะคะ เปิดสอนเวิร์กช็อปทำสบู่ค่ะ และผลิตสบู่สดนะคะ จากน้ำมันธรรมชาติในรูปแบบต่างๆค่ะ ที่เราเรียกมันว่าสบู่สดนะคะ เพราะว่าเราใช้เนื้ออะโวคาโดสดๆค่ะ แบบนี้นะคะ ลงไปปั่นในสบู่ด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่การใส่ผงอะโวคาโดลงไปค่ะ โดยวิธีนี้นะคะจะเหมือนกับการที่เราได้อาบน้ำมันธรรมชาติค่ะ จากผลอะโวคาโดสดๆให้กับผิวโดยตรงเลยค่ะ สบู่สดของเรานะคะ มีทั้งในรูปแบบสบู่ก้อนสดนะคะ สบู่เหลวสด และก็ที่อยากนำเสนอมากๆเลยก็คือสบู่วิปครีมสดค่ะ จุดเด่นของสบู่วิปครีมสดนะคะ ก็คือความนุ่มมากๆเลยของเนื้อวิปนะคะ และที่เมื่อล้างออกค่ะ จะกลายเป็นน้ำนมบำรุงผิวค่ะ ซึ่งทิ้งความนุ่มมากๆให้กับผิวอีกเช่นกันหลังล้างออกค่ะ Shark ทราบไหมคะว่าจำนวนคนที่สนใจสบู่ธรรมชาตินะคะ มีมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่สิ่งที่เขาต้องการนะคะ และยังไม่มีใครสามารถตอบให้เขาได้ก็คือ สบู่ที่นอกจากจะผลิตจากธรรมชาติแล้วค่ะ ยังจะต้องเป็นสบู่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อผิวของเขาโดยเฉพาะด้วย เราเล็งเห็นจุดนี้นะคะ จึงอยากที่จะสร้างเว็บไซต์ค่ะ ที่มีระบบคัดกรองประเภทผิวนะคะ ของลูกค้าผ่านชุดคำถามค่ะ และนำเสนอชุดของส่วนผสมและสารสกัดค่ะ ที่เหมาะกับประเภทผิวของลูกค้า ให้ลูกค้าเลือก customize เองได้ตั้งแต่ชนิดของน้ำมัน สารสกัด และก็กลิ่นค่ะ เมื่อลูกค้าชำระเงินนะคะ สบู่จะถูกส่งให้ลูกค้าถึงที่บ้านค่ะ ภายใน สอง วัน นอกจากนี้นะคะ เรายังอยากที่จะสร้าง Soap Studio and Cafe ค่ะ เพื่อสร้าง Branding ค่ะ แล้วก็สร้าง Customer Experience ค่ะ วันนี้นะคะ เรามาเพราะว่าเราอยากที่จะต้องการ partner ทางธุรกิจค่ะ ให้เราเติบโตอย่างมั่นคง และก็ก้าวกระโดดมากขึ้นนะคะ โดยต้องการความช่วยเหลือทางด้าน Marketing ค่ะ แล้วก็เงินทุนจำนวนหนึ่งล้านห้าแสนบาท แลกกับหุ้นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
คุณจุไรพร รัตนจุธาพร Soap aholic เปิดสอนทำเวิร์กช็อปทำสบู่ และผลิตสบู่สดจากธรรมชาติ ต้องการสร้างเว็บไซต์เพื่อให้ลูกค้าสามารถเลือกวัตถุดิบได้เอง และจะส่งให้ถึงที่บ้าน Soap aholic ข้อเสนอ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท แลกกับหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์
ขอเป็นหนูทดลองให้เองฮะลองลอง
ไปล้างกันหมดเลยได้ไหมเนี่ย
ค่ะคุณอา
เป็นไงบ้างคุณกึ้ง
มันก็จะมีความแบบเป็น milky milky เป็นนมหน่อยนะฮะ
อืม รีวิว
พอล้างออกก็จะกลายเป็นน้ำนมค่ะ
มันเป็น beauty blogger นะ
มารีวิว
<laughs> กลับไปกลับไปรีวิว
ใช่ค่ะ
แต่นี่มันจะมีความแบบ เหนียวเหนียว มีความหนืดหนืดติด
Smell this.
รู้สึกนิดนึงใช่ไหม
คือผมหลังจากที่ล้างเนี่ยมันรู้สึก
เป็นไง
มันก็คือนิ่มๆนะฮะ แต่ว่าความสะอาดในการที่เราฆ่าเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีไหมฮะ
ความสะอาดใช่ไหมคะ
กับสบู่แบบนี้
มันก็คือสบู่ในรูปแบบหนึ่งอะค่ะแต่เพียงแค่ว่าไอ้ความความนุ่มลื่นความอะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เก๋ตั้งใจให้คนที่เหมือนใช้ล้างแล้วให้ให้ความรู้สึกชุ่มชื้นบำรุงแต่เรื่องความสะอาดยังสามารถ ทำความสะอาดได้ค่ะ
ขายได้ประมาณเดือนละเท่าไหร่ครับกี่กี่ชิ้นกี่หลอด
ก็คือประมาณปีหนึ่งด้วยเงินลงทุนนับตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทเก๋ขายโดยมีรายได้จากการเวิร์กช็อปและก็ขายสินค้าออนไลน์ค่ะมีรายได้ประมาณ สามแสน สามแสนสี่ ประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าหักต้นทุนหักค่าใช้จ่ายแล้วมันจะมีเหลือกำไรประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้
อันนี้คือต่อเดือนหรือทั้งหมดที่ทำมา
ทั้งหมดค่ะที่เก๋ทำมา
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ทำไมถึงถึงขอหนึ่งล้านห้าแสนบาทแล้วให้
คิดดี
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ในอนาคตอะค่ะเก๋มั่นใจว่ามูลค่า product ของเก๋มูลค่าบริษัทของเก๋เนี่ยมันจะมากกว่าณณปัจจุบันอยู่แล้วค่ะก็คือมีการเติบโตขึ้นนี่เก๋เพิ่งผ่านมาแค่หนึ่งปีเองแล้วค่ะ
แล้วไม่คิดว่าคนที่อยากจะมาช่วยเราเนี่ยเขาต้องการการลงทุนที่คุ้มค่าการลงทุน
แล้วนักลงทุนอยากลงทุนเท่าไหร่คะ
สองคำถาม อันแรกคือเมื่อกี้บอกว่า สามแสนที่ได้มาที่เป็นรายได้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนมากมาจากการสอนเวิร์กช็อปถูกไหมคะ ไม่ใช่เป็นการขายผลิตภัณฑ์
เออครึ่งครึ่งเลยค่ะ
ครึ่งครึ่งโอเคค่ะแล้วก็คำถามที่สองมีอย.หรือยัง
ใช่ค่ะ มีแล้วค่ะ
ของตัวไหนเอ่ย
เอ่อทั้งทั้งหมดเลยค่ะ
แต่ว่าไอ้ตัวหนึ่งล้านห้าที่จะมาใช้เป็นทั้งผลิตภัณฑ์และเปิดช็อปด้วย แล้วก็ต้องทำการสอนด้วยคือเยอะไปไหม
คือเริ่มแรกที่เก๋เปิดอะค่ะเก๋โฟกัสที่การสอนเลยประมาณหกเดือนเนี่ยค่ะที่เก๋เพิ่งมาเริ่มทำตัวตัวตัว
ค่ะ
product จริงๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เก๋จะทำต่อไปเนี้ยก็คือการสอนเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่เก๋ว่ามันจะทำได้ตลอดไปแล้วก็ใช้เงินไม่ได้เยอะมากอะค่ะก็คือตัวเว็บไซต์
ผมขอสรุปของผมก่อนเลยแล้วกันเนาะมันเป็น
ค่ะ
valuation ที่แพงมากอะผมต้องเรียนตรงๆว่า หนึ่งจุดห้า ล้านที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ยังแพงเลยแต่ผมก็ไม่อยากขอมากกว่านี้แล้วเพราะรู้สึกขอมากกว่านี้คุณก็ไม่อยากทำเลยใช่ไหมผมผมขอผ่านก่อน
ของแชนก็ขอเสริมค่ะ ก็คือว่าเงินที่ได้มาเม็ดเงินนั้นแต่ละครั้งคือสอง สองหมื่นห้าต่อเดือนอะประมาณนี้หรือ สามแสน total มันยังไม่เห็นอนาคตว่ามันจะไปถึง สิบห้า ล้านนี้ยังไงผ่านค่ะ
ผ่านสองเหลือสาม
ครับ
ผ่านเหมือนกันค่ะ
ผม
ฉันคิดว่าไอเดียของคุณที่ดีอะที่คุณไปสอนทำเวิร์กช็อปเพราะคนอยากได้
<laughs>
experience เรื่อง product ตลาดก็เต็มหมดเลย
ค่ะ
มีแต่ใครทำ customize soap homemade soap แล้วก็เมื่อกี้ที่ฉันไปดม
ค่ะ
product ของคุณอันที่เป็น ที่มันเขียนว่าเป็นเป็นกลิ่นกาแฟ ฉันไม่ค่อยได้กลิ่นกาแฟเลยอะ
ค่ะ
ผมก็ต้องขอผ่านนะครับครับผมก็ฟังจากคอมเมนต์หลาย ๆ ท่านก็เหมือนกันนะครับ โดยส่วนตัวก็ barrier of entry อาจจะไม่ได้สูงมากครับ แล้วก็ราคาที่เสนอก็อาจจะยังสูงไปหน่อยครับผม
สรุปผ่านสี่งั้นผมก็ต้อง
อ่า
เอ่อตามทั้งสี่ท่านเลยครับ แต่ว่าแค่จะบอกว่าไอเดียไอเดียที่เสนอมาเนี่ยเป็นไอเดียที่นอกกรอบดี แต่ว่า valuation ที่เสนอมาเนี่ยยังค่อนข้างที่จะสูงไปหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็ ขอบคุณนะครับ วันนี้ ห้า คนผ่านครับ
ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
โชคดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> จ่อยเลย
ใช่
ผมทำเจ๊งมาสองอันแล้วไอ้ customize web เนี่ย ผมผมพยายามทำมานานมากแล้ว คือคนเนี่ยเวลาถามมันอยากได้ แต่พอไปใช้จริงอ่ะมันมีข้อแบบไอ้นี่เยอะมากเลย
คือเขาอาจจะลองแต่สุดท้ายเขาจะกลับไปใช้อันที่เขา
ใช่ ถ้าอันนี้สักล้านหนึ่งเนี่ยโอเคนะ เพราะมันเสี่ยงมากดูจากทุกอย่างแล้วเออคืออันนั้นก็คือซื้อซื้อ
ซื้อคนเลยเออเออ
ซื้อความตั้งใจเขาอ่ะเออแค่นั้นเองไม่
แต่เห็นด้วยนะ ถ้าเกิดเขาทำเกี่ยวกับการสอนอย่างเดียวก็โอเค
ใช่เห็นด้วยอ่าการสอนนี่ยาก
ใช่ มันก็เป็น craft workshop อย่างเงี้ยน่าจะโอเค
อ่าเป็น craft product